สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 2 นะคะ ที่แม่ดาวอยู่บ้านจ้ะ ติดเชื้อนะคะ โรคฮิตจ้ะ แม่ดาวก็สิบ่เป็นแฮงปานใดนะคะพี่น้อง บางทีภูมิคุ้มกันแม่ดาวมันมีหลายก็บ่ฮู้เนาะ แม่ดาวมีแค่อาการที่ว่าตื่นเช้ามานะจ๊ะ มันสิมีเสลดอยู่ในคอนะคะพี่น้อง เจ็บคอไหมก็บ่เจ็บจ้ะ ไอไหมก็บ่บ่อยนะจ๊ะ นานๆ ที อาจจะเป็นเพราะว่าแม่ดาวนี่คือมีกระชายขาวมาจากเมืองไทย สั่งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ลูกชายส่งมาให้ นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ แม่ดาวกินประจำนะคะ ตอนที่ยังบ่เป็นโรคฮิตนี่ก็แม่ดาวก็กินค่ะ มันจะเป็นผงนะพี่น้องนะ สั่งมาลูกชายส่งมาให้ แม่ดาวก็สิแพ็คใส่กระปุกแบบนี้ค่ะนะพี่น้อง เนี่ย ใส่แคปซูล ซื้อแคปซูลเปล่ามาแล้วก็มากรอกใส่นะคะ แล้วแม่ดาวก็กิน อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ที่แม่ดาวอาการบ่หนักคือคนอื่นนะคะพี่น้อง แต่ก็โชคดีหน่อยค่ะ ที่ว่าแม่ดาวคือบ่ค่อยทรมานเกี่ยวกับโรคฮิตนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็สิมาเว้ามอยตอน 3 นะคะพี่น้อง เว้ามอยเรื่องชีวิตของแม่ดาวนี่แหละค่ะ หลังจากที่ว่าแม่ดาวจบ ม.6 ใช่ไหมคะ แม่ก็ตัดสินใจบ่ให้ลูกเรียนอยู่แล้วจ้ะ มันก็บ่มีทางเลือก แม่ดาวก็เลยกลับมาอยู่บ้านจ้ะ หลังจากจบ ม.6 เนาะจ้ะ จังหวะพอดีเลยพี่น้อง จังหวะพอดีอันหมู่สมัยเรียนประถมนำกัน เพิ่นมาจากกรุงเทพฯ จ้ะ แม่ดาวก็ขออยากไปกับเขาอะค่ะ เขาก็ไป เขาว่ามีงานเยอะแยะ หมู่คนนี้เขาเฮ็ดร้านทองค่ะ ร้านเหมือนกับว่าเป็นช่างต่อทองแบบนี้อะนะคะ แม่ดาวก็บอกว่า เออ ขอไปนำได้ไหม แต่มันมีปัญหาที่ว่าแม่ดาวก็บ่มีเงินอีกเลยจ้ะ ก็เลยมาขอแม่ค่ะ ขอแม่ว่าอยากได้เงินเนี่ย สิไปทำงานกรุงเทพฯ กับหมู่ แต่แม่ก็ปฏิเสธคือกันนะจ๊ะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าสิได้ไปง่ายๆ เพิ่นก็บ่ให้ไปจ้ะ ในที่สุดแม่ดาวก็ว่าสิไปขอเงินย่าค่ะ เป็นค่ารถนะคะ ตอนนั้นค่ารถก็บ่แพงค่ะ แค่ 200 กว่า แต่แม่ของแม่ดาวนี่คือ แม่ดาวก็บ่รู้ว่าสาเหตุหยังนะ เขาสิบ่ค่อยชอบปู่ย่าเท่าไหร่นะคะพี่น้อง เขาก็เลยบ่อยากให้แม่ดาวนี่ไปขอเงินทางนั้นนะจ๊ะ เขาก็เลยให้แม่ดาวมาจ้ะ รู้สึกจะได้เงินจากแม่นี่ประมาณ 500-600 กว่าบาทนี่แหละจ้ะ ที่แม่ดาวไปกรุงเทพฯ นะคะ เดินทางไปกรุงเทพฯ กับหมู่จ้ะพี่น้อง ไปถึงที่พัก เพื่อนเขาก็เอาแม่ดาวนี่ไปฝากที่โรงงานทอผ้านะจ๊ะพี่น้อง แม่ดาวยังจำบ่ได้เลยนะว่า แม่ดาวสิกลับไปหาหมู่ แม่ดาวยังจำทางบ่ได้ค่ะ ตอนนั้นน่ะ เขาก็ไปถิ่มแม่ดาวไว้ที่นั่นนะคะ ทอผ้าก็คือทอไหมพรมนะพี่น้องนะ โรงงานที่แม่ดาวทำครั้งแรกเลยนะ ทอไหมพรมก็ใช้มือทอนะ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรค่ะ ใช้มือลูดไปลูดมาอย่างนี้แล้วก็นับนะคะ ว่าแผ่นนึงนะต้องนับให้มันได้เท่าไหร่ ตอนทอนี่คือบ่สามารถคุยได้นะพี่น้องนะ อันนี้คือเป็นงานเหมา โรงงานนี่มันก็สิมีข้าวให้กินฟรีนะคะพี่น้อง แต่กับให้ซื้อเองค่ะ พักเที่ยงเนี้ย พวกแม่ดาวก็คือไปหาซื้อกับข้าวมากิน เงินในกระเป๋านี่คือเหลือไม่กี่ร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ แม่ดาวซื้อน้ำพริกตาแดงค่ะ ถุงนึง ตอนนั้นก็ถุงละ 5 แล้วก็ซื้ออันมะเขือถุงนึงก็ถุงละ 5 ค่ะ ถุงเบ้อเร่อเลยนะพี่น้องนะ คือทุกครั้งแม่ดาวสิกินน้ำพริกตาแดงกับมะเขือค่ะ เพราะว่าประหยัดเงินไว้ซื้อสบู่ ซื้อของจำเป็น บางทีตอนนั้นเฮาก็เป็นแม่ญิงนะ เผื่อมีอันเมนมีหยังมาอย่างเงี้ย คือเงินบ่กี่ร้อยบาทในโตนะคะ ติดไว้ในโตค่ะ ในช่วงที่ทำงานนะคะพี่น้อง แม่ดาวนี่คือนับค่ะ เพราะว่าเราไปส่งสิ่งที่เฮาทออ่ะ เขาก็ต้องนับ นับ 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 แล้วจดใส่บัญชีนะพี่น้องนะ แม่ดาวก็จดของแม่ดาว วันที่รับเงินเดือน สมัยก่อนนี่เขาสิรับเงินเดือนเป็นซองแม่นบ่ค่ะพี่น้อง แล้วก็พากันต่อแถวกันยาวเลย แล้วมันก็สิมีเจ๊อ้วนๆ คนจีนเงี้ย คอยยื่นซองให้แบบนี้นะ พอถึงตาแม่ดาวเนาะค่ะ เขาบอกว่ายังไง แม่ดาวนับไว้แล้วนะ แม่ดาวต้องได้บ่ต่ำกว่า 800 เดือนนั้นน่ะ 800 บาท แม่ดาวนับไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เขาบอกว่าเธอน่ะทำผ้าเสียเยอะ เดือนนี้ไม่ให้เงินเดือน โอ้ย แม่ดาวนี่โมโห โมโหนะพี่น้องนะ คือเหมือนว่าในการทำงานเราก็อยากจะได้เงินเนาะ มันก็สิมีคนที่บ่ได้เงิน ก็มีบางคนก็คือเหมือนโดนโกงอย่างเงี้ยนะพี่น้อง คือเขานับนับจดไว้อย่างเงี้ย จดไว้ได้ตั้งหลายตับ ได้ตั้งหลายชิ้น แต่พอไปจ่ายเงินจริงๆนะ บ่ถึงชิ้นที่เขาอันเขียนไว้แบบนี้นะ ก็เลยมีเพื่อนอยู่สี่คนพี่น้อง <coughs> แม่ดาว แล้วก็เดือน แล้วก็มีพี่สา พี่ปอยอีกคนนึงค่ะ แล้วก็พากันแอนตี้ค่ะ แล้วก็พากันออกจากโรงงานนั้นเพื่อที่จะไปเช่าบ้านหางานใหม่นะพี่น้องนะ <coughs> ถ้าอยู่โรงงานนั้นไม่ต้องเช่าบ้านนะพี่น้องนะ ก็เลยคนที่พอมีเงินก็เลยไปจ่ายค่าบ้านเช่าค่ะ คือย่างหางานนี่เกือบขาดแล้วขาดอีกนะ หมู่ก็ย่างหางาน แต่หมู่สมัครบ่ได้ อีกคนนึงก็ขาดอันทะเบียนบ้าน อีกคนนึงก็บ่มีใบบัตรประชาชนแบบนี้นะ ตกลงมีแม่ดาวคนเดียวได้งานนะพี่น้อง ในที่นั่นน่ะ งานแรกแม่ดาวก็ไปได้งานที่ซอยสแลม แชลมนะคะ สมัยก่อนมันสิมีโรงงานทำพวกแป้งเด็กแคร์ ทำน้ำยาประมาณนี้ค่ะ แต่ตอนนี้คงบ่มีแล้วนะจ๊ะ ในการไปบ่มีเงินก็ต้องใช้เดินจ้ะแม่ดาวต้องตื่นแต่เช้านะคะ เดินไปทำงานค่ะ ในการเดินนี่ก็คือหลงทางค่ะ บางมื้อก็ไปถึงที่ทำงาน บางมื้อก็ไปบ่ถึงที่ทำงาน แม่ดาวไปทำที่นั่นน่ะ ได้บ่ถึงอาทิตย์นึง เขาก็เลยให้แม่ดาวเลิก บ่ให้เฮ็ดต่อนะพี่น้องนะ ตอนนั้นเริ่มอดอยากค่ะพี่น้อง คือบ่มีข้าวกิน บ่มีหยังกินเลยนะ คือในบ้านนี่ แม้กระทั่งข้าวมาต้มกินก็บ่มีกัน พากันนอนคุมท้องกัน ปวดท้อง โอ้ยโอยโอยนะพี่น้อง ทรมานมากเลยนะ ทำให้คิดถึงพ่อคิดถึงแม่ คิดถึงในคำพูดของพ่อแม่ว่า ในการที่ว่าแม่ดาวนี่บ่เชื่อเขานะ แม่ดาวก็มาเจอโรงงานอีกโรงงานนึง เป็นโรงงานทำตะเกียงนะคะ เป็นโรงงานโรงกลึงนะคะ แต่เขาก็สิเอาพวกกระป๋องนมกระป๋องเปล่านี่มาล้าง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 แล้วแกะออกนะคะ พี่น้อง แกะออกแล้วมารีดให้มันเป็นแผ่น แล้วก็ไปกลึงค่ะ กลึงให้มันเป็นตะเกียง กลึงให้มันเป็นหยัง แล้วก็ไปซุบ หลังจากนั้นก็คือเพื่อนอีกคนหนึ่งก็กลับบ้านค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะ ก็เลยเหลือสามคนนะคะ เหลือพี่สาแล้วก็มีเดือนแล้วก็มีแม่ดาวเนาะ แล้วพี่สาเขาก็ในบ้านเช่ามันก็จะเป็นห้องเช่าเป็นแถวแถวตึกเดียวนะคะ เขาก็คือเหมือนกับว่าคอยช่วงที่ตกงานเขาก็คอยไปช่วยผู้ชายอีกห้องหนึ่ง เขาขายมะนาวนะพี่น้องนะ เอาไปมาไปช่วยแบบว่าเลือกมะนาวเก็บมะนาวเหมือนเขาเข็นรถขายมะนาวอะค่ะ พี่สาก็เลยไปอยู่ห้องนั้นนะคะ ก็เลยไปเป็นผัวเมียกันกับห้องนั้น ทีนี้เหลือแต่แม่ดาวกับเดือนนะคะ พี่น้อง <laughs> ทีนี้เดือนนี้เขาก็เลยไปรู้จักนักร้องข้างห้องค่ะ เขาจะทำงานกลางคืนนะคะ กลางวันเขาก็จะนอนนะคะ ก็เลยไปอยู่ห้องนั้น ทีนี้ก็เหลือแต่แม่ดาวสิคะ <laughs> ก็เลยวันนั้นคือเดือนเขาก็ตามแฟนเขาไปเป็นนักร้องสวนอาหารนะคะ แม่ดาวก็เลยติดตามไปด้วย แล้วทีนี้มันก็จะมีเขาเรียกกัปตันใช่ไหมคะ นี่คือเป็นผู้ชายคนแรกของแม่ดาวนะคะ <laughs> เพิ่งมาเปิดเผย ปกติก็จะไม่ค่อยเปิดเผยให้ใครฟัง เป็นผู้ชายคนแรกของแม่ดาวนะคะ ในความที่ดิ้นรนนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าแม่ดาวก็ไม่มีแฟน แม่ดาวก็คือเขาก็เป็นคนปากหวานเนาะพี่น้องเนาะ คนที่ทำงานพวกเกี่ยวกับร้านอาหารเงี้ย แม่ดาวก็คือย้ายไปอยู่กับผู้ชายคนนี้ค่ะ แต่เขาไม่ได้อยู่ที่พักเดียวกัน กลายเป็นนะคะ สี่คนก็เลยแตกแยกกันนะคะ คนที่แม่ดาวอยู่ด้วยชื่อพี่แว่นนะคะ แม่ดาวก็อยู่กับเขา แต่เขาพักอีกที่หนึ่งนะคะ ทีนี้เป็นชีวิตที่เริ่มจะมีข้าวกินแล้วค่ะ <coughs> แม่ดาวก็มาอยู่กับผู้ชายคนนี้ เขาก็ไปทำงานค่ะ ไปทำงานแม่ดาวก็อยู่บ้าน พออยู่กันสักพักหนึ่งแม่ดาวก็ขอไปดูที่ทำงานเขาค่ะ พอคือกัปตันนี่เขาจะต้องไปก่อนที่ สวนอาหารจะเปิดนะคะ ไปเตรียมนู่นเตรียมนู่นแม่ดาวก็ไปนั่งดูเขาแล้ว แฟนของแม่ดาวก็ยุให้แม่ดาวเนี่ยคือลองไปขึ้นร้องเพลงซิไปร้องเพลงมัน สวนอาหารมันจะมีแม่ดาวก็ไปหัดร้องเพลงค่ะไปหัดร้องเพลงกับเขารู้สึกหัดร้องเพลงไม่นานนะคะเขาก็ไปเช่าชุดเขานะคะไปเช่าชุดก็ไปร้องเพลงไปร้องเพลงวันแรกรู้ไหมแม่ดาวเจออะไรคะเจอลูกค้าค่ะเอาเงินให้แม่ดาวบาทหนึ่งแล้วบอกว่าจ้างให้ลงจากเวทีนะคะ <laughs> คือเราก็ขึ้นไปก็สั่นๆอยู่แล้วยังจะจ้างให้เราลงจากเวทีอีกเนาะเป็นอย่างนี้แหละค่ะแต่แม่ดาวก็คือ พยายามหัดร้อง หลังจากนั้นนะคะพี่น้องร้องเพลง แฟนเราเนี่ยที่เป็นกัปตันเขาเรียกกัปตันใช่ไหมคะที่จดรายการอาหารเขาก็คอยเชียร์เราให้ลูกค้าน่ะ เอาพวงมาลัยให้เราแม่ดาวก็พอได้เงินนะทีเนี้ย <coughs> ได้เงินมันก็จะมีเฒ่าหัวงูบางคนเขาก็จะมาขอเหมือนกับว่าจ้างไปนอนด้วยแบบนี้นะแม่ดาวก็คือปฏิเสธแม่ดาวบอกว่าแม่ดาวมีผัวแล้วนะ คุย กับพี่แว่นแล้วไม่ให้บอกว่าพี่แว่นเป็นผัวเงี้ย แต่ <coughs> ก็บอกแค่ว่ามีผัวแล้วอะไรประมาณ แต่แม่ดาวร้องเพลงเก่งไหมไม่เก่งค่ะมีแค่แฟนของแม่ดาวพี่แว่นที่เขาเชียร์เพื่อที่จะให้แม่ดาวได้พอเลิกงานเราก็กลับบ้านด้วยกันประมาณนี้นะคะมันก็จะมี สามีคนแรกนี่ค่ะพอแม่ดาวร้องเพลงเขาก็ไปคล้องพวงมาลัยให้แม่ดาวแล้วก็คือ กฎของร้องเพลงสวนอาหารนะคะพอร้องเสร็จเราก็ต้องมานั่งกับแขกแล้วก็มาไหว้ขอบคุณค่ะที่ให้มาพวงมาลัยบางคนก็จะมีตังค์ให้เขาก็มาชวนแม่ดาวนี่ไปนอนด้วยค่ะเขาบอกเอาเท่าไหร่ แม่ดาวก็เลยบอกว่าฉันไปนอนไม่ได้หรอกฉันมีสามีแล้ว เขาก็ใช้ลูกตื้อค่ะเขาจะมาที่ร้านประจำมาที่ร้านประจำแล้วมาคล้องพวงมาลัยให้แม่ดาวเยอะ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 เหมือนกับว่าเขาลองของค่ะแม่ดาวจะไปนอนกับใครได้ล่ะคะผัวก็ทำงานที่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ คือพี่แว่นเขาก็ทำงานที่นั่น แม่ดาวก็ มีปัญหากับพี่แว่นนี่นะคะเพราะว่าเขาทำงานพวกนี้เขาก็เจ้าชู้นะพี่น้องอยู่กันใหม่ๆเขาก็ดูแลเราพออยู่กันนานๆเงี้ยเขาก็หลังจากเลิกงานเขาก็จะไปกินเหล้าค่ะกินเหล้าบางทีก็ไม่ได้กลับเลยไปทำงานเลยอะไรเงี้ยมันทำให้ครอบมันทำให้ห้องเช่ามีแต่แม่ดาวนอนรอเขานะคะเอาไปมาแม่ดาว ก็ไปเห็นจดหมายสมัยก่อนเขาจะใช้เขียนจดหมายหากันเนาะพี่น้องเนาะเขาก็มีคู่มั่นของเขาอยู่ที่บ้านนะคะพี่แว่นนี่ค่ะคือเขาจะหาเงินไปแต่งผู้หญิงคนนี้นะคะ แม่ดาวก็เสียใจมากค่ะที่ไปเจอจดหมายเขาที่เขาเก็บไว้นะคะคือที่แรกแม่ดาวก็ไม่ได้ไปค้นอะไรของเขานะคะแต่เป็นเพราะว่าแม่ดาวอยู่บ้านคนเดียวแล้วเขาไม่ยอมกลับบ้านแม่ดาวก็เลย ตัดสินใจนะคะ คุยกับเฮียที่ตื้อแม่ดาวนี่แหละค่ะ บอกชื่อก็ได้ค่ะเขาชื่อเฮียซานะคะเขาเป็นคนจีนค่ะ แม่ดาวก็บอกว่าโอเค ถ้าเธอรักฉัน เธอต้องเช่าบ้านให้ฉัน ฉันจะหนีจากผัวที่ฉันเจ้าชู้มาอยู่กับเธอ เขาก็เลยไปเช่าบ้านให้แม่ดาวนะคะ แม่ดาวก็คือมาเป็นแฟนเขา หลังจากนั้นเขาก็ให้แม่ดาวนี่เลิกจาก ร้องเพลงนะคะ แล้วเขาก็ไปฝากแม่ดาวอยู่โรงงานแห่งหนึ่งค่ะ เป็นโรงงานน้ำกรดนะคะ แม่ดาวก็เลยกลับมาทำโรงงานนะคะ ที่แม่ดาวมาอยู่กับเขาแม่ดาวไม่ได้รักเขานะคะ แต่เฮียซาเนี่ยเขารักแม่ดาวนะคะ เขาพยายามเอาแม่ดาวนี่ไปที่บ้านเขาตลอดเวลานะคะ บางทีหลังจากว่าเลิกงานเราไปกินข้าวกันเงี้ย สมมติว่าติดไฟแดงปุ๊บแม่ดาวรู้ว่าเขาจะพาแม่ดาวไปที่บ้านใช่ไหมแม่ดาวก็จะเปิดประตูออกเลยค่ะ แล้วก็วิ่งกลับไปเลยค่ะ วิ่งกลับคือไม่ไปยังไงแม่ดาวก็ไม่ไป เพราะว่าแม่ดาวก็ไม่ได้รักเขานะคะ พี่น้องแม่ดาวเพียงแต่ว่าไม่มีทางออกเฉยๆทีนี้แม่ดาวก็เลยท้องเขาบอกเขาจะรับผิดชอบเขาจะไปแต่งงานกับแม่ดาวนะคะ แม่ดาวบอกไม่ฉันจะเอาลูกออก ฉันยังไม่พร้อม เขาอะความที่เขา รักแม่ดาวแต่แม่ดาวไม่รักเขานะคะ เขาอะไม่รู้เขาเอาที่อยู่ที่ไหนไปติดต่อพ่อแม่แม่ดาวนะคะ ไปติดต่อพ่อแม่แล้วก็สมัยก่อนถ้าโทรศัพท์เนี่ย ที่บ้านเขามีโทรศัพท์แต่บ้านแม่ดาวนี่คือถ้าโทรศัพท์ก็คือจะต้องมารับที่บ้านอีกคนหนึ่งที่เขารวยหน่อยเขามีโทรศัพท์นะคะ แล้วเขาจะมาตามค่าตามก็10 บาทค่ะ แล้วคุยกับแม่ว่าเขาเป็นแฟนแม่ดาวนะเขาจะขึ้นไปแต่ง ทีนี้แม่ดาวรู้ว่าเขาอะ ติดต่อกับแม่ดาวแม่ดาวก็โทรบอกแม่ว่า จะไม่เอา ผู้ชายคนนี้อะไรอย่างงี้เพราะว่าหนูมีแฟนอยู่แล้ว แม่เขาใช้คำไหนรู้ไหมเขาบอกว่า ถ้ามึงเอาคนชื่อพี่แว่นนะมึงไม่ต้องกลับมาบ้าน ถ้ามึงเอาอาเฮียคนเนี้ย เอาคนจีนคนเนี้ย มึงค่อยมาบ้าน เขาบอกกูหวังดีกับมึง กูอยากให้มึงสุขสบาย ความรักมันกินไม่ได้ นี่คือแม่พูดให้แม่ดาวนะคะ มึงต้องเชื่อกู แม่ก็บอกกับเฮียซานี่ว่าบ้านยังไม่เสร็จ ถ้าจะแต่งงานก็ต้องสร้างบ้าน เฮียซานี่เขาลงทุนนะคะ เขาซื้อกบใสไฟฟ้าซื้อไม้ซื้ออะไร สร้างบ้านให้แม่ดาวนะคะ ซื้อเสาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะสร้างบ้านใหม่ คือบ้านก็ไม่ใช่บ้านปูนค่ะ บ้านไม้สมัยก่อนนะคะ หลังจากสร้างบ้านเสร็จ แม่ดาวก็กลับไปอยู่บ้านรอเขามาแต่งนะคะ ช่วงที่กลับไปอยู่บ้าน อายุยังน้อยยังไม่รู้อะไรเท่าไหร่นะคะ ที่แต่งแม่ดาวก็คิดว่าอีกสักเดือน2 เดือนก็จะหนีออกจากบ้านเขาเพื่อที่จะ ไปหาผู้ชายที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตกลงแม่ดาวก็ไปรอเขาที่บ้านแล้วเขาก็ไปแต่งแม่ดาวนะคะ ช่วงนั้นเป็น งานแต่งที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ค่าสินสอดตอนนั้น 50,000ค่ะ เป็นค่าสินสอดที่แพงสุดสมัยก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนต่อไป Mae Dao จะมาเล่าให้ฟังว่า ครอบครัวใหญ่คนจีนสะใภ้คนจีนทั้งหมดนะคะ มี Mae Dao คนเดียวคือสะใภ้อีสาน มาประจนภัยกับความรังเกียจของคนจีนรังเกียจ Mae Dao นะคะ รับฟังตอนต่อไปนะคะ ว่า Mae Dao ประจนภัยขนาดไหน มีความทุกข์ขนาดไหน โอเคพี่น้องไว้คุยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ